อารมณ์บ่ดีคือหน้าตาบ่ต้องมาหาบ่อยากคุยมื้อนี้อีปังเครียดแห้งยิ่งคิดยิ่งโมโหยามโทรไปหาบ่อยากรับ มีแต่จะหลับบอกอยากนอน แต่แฟนก็ยังเห็นอ่อนสำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอโทรศัพท์มือถือแพงหลายมีแต่ความลับสำนีกับตัวตีบ่อยากบอกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือยากหลายแท้อีพอ มันเขียดกันเลยสิกงิก มันสูนกับเป็นสิกงิกพิใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกให้ลักเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย หน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือมันบอกคือตอนบ่ทันได้ใส่บอกสิหาให้ทุกอย่างมามือนี้ว่าเอาแต่ใจ หาตัวยากเพราะปานนินจาบ่มีเวลาฮอดอะไรบ่คือถ้าอย่าหาทำอย่าหาทำสำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอโทรศัพท์มือถือห่วงหลายมีแต่ความลับสำนีกับตัวตีบ่อยากบอกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือบอกกล้าวิดีโอคอลมันเขียดกันเลยสิกงิก มันสูนกับเป็นสิกงิกพิใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย สำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอโทรศัพท์มือถือห่วงหลายมีแต่ความลับสำนีกับตัวตีบ่อยากบอกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือบอกกล้าวิดีโอคอลมันเขียดกันเลยสิกงิก มันสูนกับเป็นสิกงิกพิใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 สิก มันเขียดกันไล่สิกงิกมันสูนกับเป็นสิกงิก ใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย
สวัสดีครับผมสุทินวังไพบูลย์นะครับเจ้าของจอท่าพระภาพยนตร์นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำการเสนอฉายในงานแก้บนนะครับ ของหลวงปู่ณรงค์วัดมงคลวรารามหรือวัดมะเกลือจอมทองครับนานปีมีหนนะครับที่วัดจอมทองแห่งนี้จะมีภาพยนตร์ได้มาฉายนะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ท่าพระของเราได้ ความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสให้มาดำเนินการฉายถวายแก้บนในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ปกติที่วัดเนี่ยครับมีงานบ่อยไหม
วัดนี้ปกติจะมีงานครั้งเดียวคืองานประจำปีนะครับ แล้วก็งานอื่นๆจะไม่มีเลยปีหนึ่งจะมีแค่หนึ่งครั้งเพราะว่าสถานที่เขาคับแคบส่วนมากงานประจำปีเขาก็จะมีภาพยนตร์กับลิเกสองอย่างครับภาพยนตร์ก็จะเป็นมีเจ้าภาพจัดมาก็คือของเจ๊เกตจากกันหยกเป็นคนมาเสนอฉายที่นี่ประจำในงานประจำปีครับแต่งานอื่นๆงานศพงานแก้บนงานอุปสมบทต่างๆเนี่ยทางเจ้าวาดก็จะเป็นจอของผมเข้ามาฉายครับ บอกตรงๆว่าตอนนี้นะครับในปี 2565 เนี่ยการลงทุนผมยังไม่กล้าลงทุนอะไรมากครับเพราะว่า สถานการณ์ เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมันยังไม่นิ่งคือไม่รู้มันจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาตอนนี้มันก็ ทุกอย่างเราต้องประคองสภาพของเราให้มันคงที่คงวาอยู่กับที่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างคือการเสี่ยงถ้าเผื่อเราลงทุนไปเราสร้างอะไรขึ้นมาปุ๊บแล้วเกิดมีโควิดขึ้นมาอีกรอบนึงล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกรอบนึงการงดงานต่างๆขึ้นมาอีกรอบนึงมันก็เป็นอะไรที่มันเหมือนกับเรา โควิดมาซ้ำเติมเราอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้งานต่างๆก็หายไปเยอะไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้างานประจำปี งาน มงคลงานอุปสมบทงานฌาปนกิจอะไรต่างๆเขาก็งดด้านมหรสพกันขึ้นแทบทุกงานแม้กระทั่งเห็นง่ายๆคืองานฌาปนกิจศพงานสวดพระอภิธรรมเนี่ยเมื่อก่อนงานบ้านเราจะสวดกัน5 คืน 7 คืนเดี๋ยวนี้รวบรัด3 คืนจบ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับอุปสมบทก็หายไปเยอะเพราะว่ามันติดโควิดก็ไม่มีใครกล้าจัดงานกันเพราะว่าในการบวชลูกบวชหลานแต่ละครั้งใช้เงินเยอะเขาก็อยากจะให้มันยิ่งใหญ่และให้สมศักดิ์ศรีกับเขาก็ยังไม่จัดกันก็รอให้หมดโควิดหมดเทศกาลเชื้อไวรัสตรงนี้ไปก่อนแล้วถึงจะมาดำเนินงานจัดงานกันอีกทีครับคืนนี้นะครับจริงๆเป็นการคอมเมนต์ของเจ้าวาดเลยท่านเจ้าวาดเนี่ยเขาอยากได้แสงเลเซอร์จากร้านอดุลเดชครับเขาคอมเมนต์มาเลยแล้วก็ระบบเสียงที่ลงเยอะๆเนี่ยเขาอยากจะได้ ฟอร์มใหญ่ๆให้มัน สมกับตั้งแล้วมันดูสง่าเพราะบอกงานนานๆมีงานทีก็ขอให้โยมมาลงให้มัน ดุดันให้มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวสักหน่อยเราก็ทำตามที่ท่านเจ้าวาด เขาอยากได้เราก็จัดตามตรงนั้นขึ้นมาเพราะว่าเขาตามดูในคลิปดูอะไรเขาบอกว่าไปกับผมแล้วอดุลเดชไปด้วยกันภาพชัดแสงดีสีสวยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ตรงนั้นมาฉายในวัดของวัดมะเกลือแห่งนี้ผมก็บอกว่าได้ครับตรงนั้นไม่มีปัญหา ทางเจ้าวาดอยากได้อะไรเราก็ทางเราก็พร้อมที่จะจัดให้ตามนั้นนะครับวันนี้เราลงจอ 10 เมตรสโคปครับซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ปกติผมจะเป็นจอ 10 เมตรหน้ากว้างเป็นจออ้วนแลดูใหญ่กว่านี้แต่มันติดปัญหาเรื่องสถานที่ที่เราจะต้องถอยหลังในการฉายเพราะตอนนั้นที่มาติดตั้งเนี่ยรถจอดเต็มลานเลยเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น 10 เมตรสโคปมาแล้วก็ดอกลำโพงเนี่ยปกติที่ผมไปกันบ่อยๆก็จอข้างละ4ดอกอย่างนี้เราก็ลงกันข้างละ8ดอก2ข้างก็16ดอกให้มัน ตามที่ท่านเจ้าวาดอยากได้คือให้มันตั้งให้มันดูสวยๆดูเปิด
ยิ่งใหญ่ว่างั้น
ยิ่งใหญ่เปิดได้ไม่ได้ช่างมันขอให้มันเปิดมองผ่านตาแล้วมันดุไว้ก่อนนะโยม
เวลาคนเข้ามาให้มันดูแบบอลังการ
อลังใช่ครับอาจารย์เจ้าอาวาสเขาขอมาตรงนี้เราบอกว่าได้ครับอาจารย์ทุกอย่างเรามีอยู่
งานสร้างว่างั้น
ในทีมงานตรงนี้เราไม่ได้ไปหยิบยืมใครเราพร้อมที่จะทำตามที่ท่านเจ้าอาวาสอยากได้เราก็จัดให้ตามนั้นเลยครับ
ไอ้จอเนี้ยฉายมากี่ครั้งแล้วครับ
งานนี้เป็นงานที่2ครับ
งานที่สอง
งานที่2งานแรกฉายอยู่ที่วัดปากน้ำฝั่งเหนือเป็นงานทดสอบจอแล้วก็เก็บไม่ได้ใช้เลยก็มาครั้งนี้ครั้งที่2ได้มาลองใช้เพราะว่าสถานที่มันบีบบังคับที่เราจะไม่ได้
อือฮึ
ตั้งจออ้วนเพื่อจะถอยหลังระยะให้มันเต็มขึ้นมาครับก็เลยต้องเอาจอ 10 เมตรสโคปผืนนี้มาใช้กันนะครับ
ในความรู้สึกของพี่หนุ่มเนี่ยรู้สึกว่าจอแบบก่อนหน้าเนี้ยที่อ้วนๆ
ครับ
กับจออย่างเงี้ยครับอันไหนที่ว่าพี่หนุ่มชื่นชอบมากที่สุด
จริงๆผมชอบจออ้วนครับเพราะว่าจออ้วนเนี่ยเวลามันฉายแล้วมันดูภาพเต็มชัดและเต็มตาครับแล้วมัน
มันเต็มตา
ใช่ครับแล้วมันก็ดูใหญ่ใหญ่สมศักดิ์ศรีกับงานสมศักดิ์ศรีกับเจ้าภาพ
อือฮะ
ดูแล้วมันอลังการงานสร้างครับแต่จอสโคปแบบนี้มันคือจอแนวโบราณแนวสมัยก่อนที่เราฉายหนังกันเราก็ฉายด้วยจอสโคปไม่ว่าจอ
อือฮะ ครับ
8 เมตรสโคป 6 เมตรสโคป 10 เมตรสโคปเมื่อก่อนจะเป็นแนวสโคปทั้งนั้นแต่ยุคนี้สมัยนี้หนังมันจะเป็นหนัง widescreen จออ้วนเลยมีบทบาทมากกว่าหนังสโคปสมัยก่อนนะครับเพราะหนังยุคสมัยก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่เราฉายกันด้วยเตาถ่านเนี่ย การถ่ายทำของเขาจะเป็นหนังสโคปทั้งนั้นนะครับหนัง widescreen หนัง
คือมันจะดึงด้านข้างออกใช่ไหมฮะ
ดึงด้านข้างเขาบอกว่าเป็นการเก็บภาพมุมกว้างได้เยอะเยอะที่สุดแต่หนัง
เออ
widescreen เป็นการฉากมันไม่ต้องมีอลังการงานสร้าง
ครับ
ด้านซ้ายด้านขวามันไม่ต้องกว้างมากเขาก็เลยบอกว่าหนังสโคปจะเป็นหนังฟอร์มใหญ่อย่างที่เขา
อือฮึ
โฆษณาสมัยก่อนว่าหนังสโคปเต็มจอจอสวยงาม
จอโค้งเรดาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับในการโฆษณาของคนสมัยก่อนเกี่ยวกับหนังสโคปครับ
แล้ววันนี้มันเป็นจอโค้งเรดาร์ไหม
โค้งครับของผมเนี่ยจะเป็นแนวโค้งอยู่แล้วจอของผมนี่ตั้งแต่8 เมตร10 เมตร12 เมตร16 เมตรจะโค้งหมดนะครับ
อือหือ
ครับ แนวอนุรักษ์สมัยเก่าเพราะว่าแนวหนังสมัยเก่าจะเป็นจอโค้งทั้งนั้นนะครับ
แล้ววันนี้เครื่องเสียงเนี่ยได้เปิดถึงเกินครึ่งไหมหรือว่าแค่เบาๆนิดๆ
เครื่องเสียงวันนี้เปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับเปิดได้ไฟยังไม่ขึ้นสักเม็ดเลยเพราะว่าเราโดนทางบ้านร้องเรียนมาเพราะว่าทางเจ้าวาดเขาบอกมาว่าอยากจะได้ดังๆ แต่เวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ยร้านขายของร้านขายข้าวหลังโรงเรียนเขาก็มาโวยวายเราก็ขอโทษกับทางเจ้าภาพแล้วก็ บอกให้ ต่อวันนี้เราก็เปิดกันแบบธรรมดาเพื่อเราได้สบายใจในการทำงานทั้งสองฝ่ายเราได้ทำแบบ ไม่ลำบากใจแล้วก็ เราถือว่าเราเป็น CSR ที่จะได้ความผูกพันกับ พี่น้องชาวชุมชนวัดมงคลกันด้วยครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราได้มีโอกาสได้มาลงกันใหม่ครับ ในวงการของเรานะครับก็ขออย่างเดียวคือ เก็บฟอร์มแล้วอนุรักษ์กันไว้ครับคือว่าหนังยุคนี้นะครับ ตามที่มีคนหลายๆคนพูดว่าฉายทำไมฉายแล้วไม่มีคนดูแต่ถามว่าคนดูหนังเนี่ยครับจริงๆอ่ะคนดูเราต้องแยกประเภทก่อนคนดูก็เป็นคนดูคนหาหนังก็เป็นคนหาหนังใช่ไหมครับ คนหาหนังเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งดูหนังกับเราแต่เวลาเขาขับรถผ่านเขาเดินผ่านไปก็เห็นฟอร์มเราดีฟอร์มเราสวยเขาก็หาหนังเราไปประดับงานตรงนี้เราอย่ามองข้ามเราอย่าไปมองดูถูกว่าเอ้ยไม่มีคนตั้งอะไรก็ได้ตั้งไปเถอะตั้งไป เล็กๆน้อยๆตั้งไปเถอะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเราอย่าไปคิดอย่างนั้นทุกอย่างเราต้องมีเน้นความสวยงามเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของหนังกลางแปลงไว้ด้วยฟอร์มต่างๆป้ายชื่ออุปกรณ์ต่างการตั้งขอให้สะอาดตาจอหนังขอให้ตึงสวยงามไม่ใช่ว่าฉายแบบขอไปทีขอไปเปิดดังๆแล้วกลับบ้านอะไรอย่างนี้มันตรงนี้มันทำให้ วงการของเรา ถดถอยลงไปครับเราต้องเปิดแบบ ในเมื่อเขาไม่ชอบเสียงดังเราก็พอประมาณตามใจเจ้าภาพเพราะว่าเจ้าภาพส่วนหนึ่งกับคนรอบข้างอีกส่วนหนึ่งที่มันจะมี feedback กลับมาถ้าเผื่อเจ้าภาพหาเราแต่คนข้างบ้านหรือคนละแวกแถวนั้นเขา anti เราขึ้นมาอีกหน่อยเราก็จะอาจจะไม่เข้าได้มาอยู่ในชุมชนของวัดมงคลวัดมะเกลือแห่งนี้ก็ได้ครับในเมื่อเขา anti เราตรงนี้เราต้องทำความมนุษยสัมพันธ์กับเขาด้วยทั้งสองอย่างเราถึงอยู่ด้วยกันได้ครับผม
ก็เท่ากับว่าพี่หนุ่มนี่เก็บรายละเอียด ของการทำหนังไม่ว่าจะเรื่องป้ายเรื่องจอเรื่องฟอร์มให้มันสวยๆ
ครับ
อันที่หนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาเราเข้าไปในชุมชนณที่แห่งนั้นเราก็ต้องอยู่ร่วมกับเขา
ใช่ครับ คือถ้าเผื่อเขา anti เราขึ้นมาในการหาหนังสักครั้งหนึ่งมันก็จะเกิดเสียงเอามาทำไมนกคูเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยครับสู้เราไปเป็นมนุษยสัมพันธ์กับเขาคือ CSR ถึงกันและกันเนี่ยเราก็พี่ไม่ชอบเราก็หลีลงมาเราก็เอาหนังให้มันถูกใจลูกๆหลานๆเขาเอาหนังการ์ตูนเอาหนังสนุกเฮฮามาให้เขาดูแล้วก็มีความหัวเราะเฮฮาแล้วก็เอาคำพูดจากขับปากของเขาอุ้ยจอท่าพระฉายหนังสนุกจอท่าพระฉายหนังดีจอท่าพระฉายหนังภาพเพิ่มชัด อันนี้มันก็จะเป็น feedback ดีๆกลับมาหาเราอะครับ
มันก็เท่ากับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เราขนมาอลังการงานสร้างแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า ให้อยู่กับ
ชุมชนครับ
ชุมชน ไม่จำเป็นต้องเปิดดัง
ใช่ครับเราขอให้เข้าอยู่กับชุมชนได้แล้วถ้าเผื่อเราเข้ากับชาวบ้านได้ อะไรหนังกลางแปลงมันก็ไม่หายไปจากเราหรอกครับในเมื่อถ้าเผื่อ เรามีความผูกพันกับเขาเรามีความคุยถูกคอกันเขาขออะไรเรามาพี่อย่าเปิดเสียงดังนะเราก็ลดเสียงให้เขาเราก็ทำตามที่เขาชอบ เขาดูทีวีในบ้านได้เราฉายหนังของเราได้เราก็ทำงานคู่กันได้อันนี้เราก็อยู่ด้วยกันได้ตลอด
ครับ
อีกหน่อยมีงานเขาก็จะได้นึกถึงเราอุ้ยเอาตอนนี้ดีกว่าพูดกันรู้เรื่องไม่ใช่มาถึงเปิดกันตะบี้ตะวันเปิดมันขอเราฉันขอให้ลดมันก็ไม่ลดทีวีฉันก็ดูไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็อีกครั้งต่อไปก็จะแอนตี้เราเราต้องกลับบวกลบคูณนี้แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันมีผลดีกับเขาขึ้นมาก่อนแล้วทุกอย่างมันก็จะมี feedback ดีๆกลับมาหาเราอะครับ
สิ่งที่พี่หนุ่มพูดไปเนี่ยครับไม่ได้ว่าไปโจมตีหรือว่าไปอะไรกับหน่วยที่แบบเขามีแนวทางของเขาในเรื่องการเปิดเสียงดังนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่หนุ่ม
ของผมมันแนวหนังแนวในกรุงเทพครับหนังแนวกรุงเทพถ้าเผื่อแนวหนังแนวทางต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องเปิดได้ใช่ไหมครับแต่ใน
พื้นที่มันโล่งนะ
พื้นที่มันโล่งครับเขาต้องเปิดเป็นตำบลตำบลเพื่อให้เสียงมันข้ามไปตำบลงานถึงจะไปรู้ฝั่งนู้นมีงานฝั่งนี้มีงานเสียงมันจะไปถึงแต่ของผมมันหนังในกรุงเทพกรุงเทพเราเนี่ยเป็นชุมชนใช่ไหมครับชุมชนถ้าเผื่อเราไปทำการเดือดร้อนให้กับเขามากๆอีกหน่อยเขตไม่ให้เราฉายวัดไม่ให้เราฉายชาวบ้านไม่ร่วมมือให้เราฉายจบครับอีกหน่อยเราทำมาหากินไม่ได้
เหมือนปิดตายเลย
เรา
<laughs> ปิดตายอาชีพเรา
ใช่ครับเรา คือเราต้องมองอยู่เราอยู่ในชุมชน พี่ลองสังเกตดูทำไมดนตรีวงเบลเลอร์เปิดมาเขามาเล่นเขาไม่มีปัญหาเพราะเขาฟังเพราะเขาอยู่ใน area เขาเปิดพอดีพอดีกับของเขาเขาถึงอยู่ตรงนั้นได้แต่ของเรา ทำไมของน้อยแต่มันดังดังเกินเหตุอะไรบอกให้เบาก็ไม่เบาเราจะอยู่กับเขาไม่ได้เราจะอยู่ในสังคมชุมชน ในชุมชน ในเมืองเนี้ยมันจะลำบากในการหางานของเราในภายภาคหน้ามันก็จะลำบากขึ้นมาในเมื่อเขามีคอมเมนต์ไปถึงเขตถึงชุมชนถึงพี่น้องชาวๆรอบๆบ้านรอบๆวัดถ้าเผื่ออีกหน่อยเขาแอนตี้เราเราก็เข้าตรงนั้นไม่ได้ครับ เกิดคลิปโดนถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยไอโฟนนี้ ถ่ายภาพเดี่ยวถ่ายภาพหนังถ่ายวิดีโอ ภาพคม